สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะพี่ๆนะคะ วันนี้ เหมือนเดิมนะคะ มีไม้มาแบ่งปันพอกรุบกริบกระปุกกระปิน้ำปลา <laughs> นิดๆหน่อยๆนะคะพี่ๆนะมีไม้มาแบ่งนิดๆหน่อยๆเนาะนะคะ สำหรับท่านใดที่เปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามน้องฝากกดติดตามช่องเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยนะคะ เวลาที่ลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนแล้วก็จะไม่ได้พลาดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันเนาะแล้วก็จะได้เข้ามาเลือกไม้ก่อนใครด้วยนะคะเหมือนเดิมค่ะ โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 098 นะคะ 2650905 โทรได้ add ไลน์ได้ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่าส่งเหมาจ่าย 60 บาทไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลย ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยรอบส่งมีให้ทุกวันเว้นวันเสาร์วันเดียวค่ะ ส่วนวันไหน ที่ติดธุระไม่ได้ส่งไม้ก็จะแจ้งวันที่จะส่งให้ลูกค้าทราบชัดเจนเลยนะคะ แจ้งวันที่จะส่งให้ชัดเจนเลยนะคะ มาเริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ที่พี่ๆเห็นอยู่ต้นนี้คือพญายมราชนะคะพญายมราชกับนินเอกไม่เหมือนกันนะ แค่ทรงใบก็ไม่ใช่แล้วขนาดใบนะคะ พญายมราชใบจะใหญ่มากนะคะ มากๆเลยนะคะ หน้าใบที่น้อง กอนี้ที่เคยเอามาแบ่งเนาะ อันนี้เป็น แบ่งมาจากกอใหญ่เนาะที่เคยเอามาแบ่งเนี่ยมาแยกหน่อเนี่ยนะคะ หน้าใบนะคะพี่ๆหน้าใบคือความกว้างตรงเนี้ยกว้างเกือบไม้บรรทัดและยาวเนี่ย ยาวเกินไม้บรรทัดอีกความยาวนะคะ คือใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่อลังการเลยนะคะสำหรับพญายมราชนะคะ อันนี้น้องเป็นต้นแยกหน่อนะ น้องให้ที่390 บาททำไมดูแบบว่าเหมือนใบมัน อันนี้เดี๋ยวน้องแจ้งก่อน เนี่ย อันนี้คือตอนที่จะแยกหน่อมานะคะ ใบมันก็ชักยอดสั้นไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ใบใหม่เนี่ยมาแล้วนะคะพอแยกหน่อรากติดดีปุ๊บใบใหม่ก็มาเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปนับมันไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะ พอมันมีหัวมันก็ชะงักนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้คือใบใหม่มาแล้ว ที่แยกหน่อล่าสุดนะคะ เนี่ย ใบใหม่ของหน่อล่าสุดมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรากแข็งแรงเดินดีแล้วนะคะ ถึงได้เอานำมาแบ่งปันนะคะ พี่ๆนะแล้วก็กำลังกัดสีสวยเลย ให้ดูเห็นไหมเนี่ย ใบกำลังสวยเลย นี่ขนาดยังไม่เต็มฟอร์มนะ มองเห็นมือน้องไหม ไม่เห็นมือแล้วนะคะ เนี่ย เทียบแบบนี้ก็ได้ ใบยาวมาก เดี๋ยวเลยข้อมือไปอีกนะคะ ต้นนี้มีนามว่าพญายมราชน้องแบ่งให้ที่390 บาทกระถาง5นะคะ ให้พี่ๆเอาไปย้ายลง8ลง8เลย8หรือ12ก็ได้นะคะเนี่ย มันจะได้โตไวๆนะคะมันจะได้พุ่งนะหลอดใหม่มาแล้วนะคะเห็นไหมที่น้องให้ดูนะคะหลอดใหม่มาแล้วไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ ไม้แข็งแรงรากเดินดีแล้วก็เอามาแบ่งปันเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ความสูงเกิน30เซนแล้วค่ะนะคะอยู่ประมาณ50เซนได้ถ้าเทียบกับขอบตู้นะคะเนี่ยเลย ให้ที่390 บาทพอค่ะ ต่อที่ต้นนี้กันนะคะเท้าไกรสอนนะคะเท้าไกรสอนหน้าหวานนะคะต้นนี้หน้าหวานนะคะพี่ๆดูนะสีมาแล้วนะคะมีหูใต้ใบนะเดี๋ยวน้องให้ดูนี่นะคะ นี่เริ่มมาแล้วหูมาตะมุตะมิมาแล้วนะคะมีหูใต้ใบด้วยแล้วก็ที่สำคัญต้นนี้มี2ต้นในกระถางค่ะนี่ให้ดูเลย มี2ต้นในกระถางเอาไปแยกหรือจะไปทำฟอร์มกอแล้วแต่สะดวกเลยนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วความสูงรวมกระถางเลย30เซนมานิดนึงนะคะเลย30เซนมานิดนึงกระถาง6มี2ต้นในกระถางเท้าไกรสอนหน้าหวานๆ2ต้นในกระถางน้องให้390 บาทน้องให้390 บาทค่ะพี่ๆเท้าไกรสอนหน้าหวานนะคะมี2ต้นในกระถางนะ1ต้นแล้วก็ต้นเล็กอีก1ต้นจะเอาไปทำฟอร์มกอหรือจะไปแยกก็ได้นะคะคุ้มเลยแหละนะคะราคานี้คุ้มเลยนะคะเพราะว่าหน้าสวยมาเลยเนี่ยหน้าหวานฉ่ำมาเลยนะคะสำหรับเท้าไกรสอนต้นนี้นะคะพี่ๆแบ่งให้ที่390 บาทกระถาง6มี2ต้นในกระถางจ้า ที่ต้นนี้นะคะ น้องว่าถ้าพี่ๆได้เห็นก็คือน่าจะรู้กันเลยนะคะว่าต้นนี้คืออะไรเดี๋ยวบอกกระถางก่อนอันนี้น้องอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะต้นนี้มีนามว่าเศรษฐีริมนาคเศรษฐีริมนาคแล้วออกสีแล้วด้วยนะคะพี่ๆที่สำคัญ ให้มองมุมนี้นี่จะเห็นชัดเจนเลยนะคะมี2ต้นในกระถางอยู่ในกระถาง6นะคะมี2ต้นในกระถางแล้วก็อยู่ในกระถาง6นิ้วให้ดูฟอร์มแบบนี้นะคะเศรษฐีริมนาคเป็นบอนกาบชั้นเดียวนะคะ บอนกาบชั้นเดียวนะคะพี่ๆเนี่ยเห็นปะใบจะเต็มเลย ใบขึ้นเต็มเลยนะคะแล้วก็ออกสีแล้วนะคะสำหรับเศรษฐีริมนาคมี2ต้นในกระถางความสูงรวมกระถาง6เกิน20เซนมาแล้วนะคะเกิน20เซนมาแล้วไม่ใช่ต้นตะมุตะมินะจ๊ะไซส์นี้ถ้าต้นเดียวเขาก็ขายอยู่ที่190 200อยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เอาไป2ต้นในกระถางนะคะพี่ๆ น้องให้390 บาท น้องให้ 390 บาทนะคะสำหรับเศรษฐีริมนาคกระถาง 6 นิ้วแล้วมี 2 ต้นในกระถางกับสีสวยๆแบบนี้เลย ไม่ต้องไปลุ้นสีแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้ไม่ต้องตกใจนะ สีมาแล้วนะคะ ใช่ดูใบล่างก็ได้เห็นปะ สีมาแล้วใช่นะคะ สีมาแล้วทั้ง2ต้นสวยงามเลยค่ะ ฟอร์มสวยๆเลย2ต้นคู่นะคะ พี่ๆเอาไปแยกเอา หรือถ้าไม่แยกก็ เปลี่ยนกระถางปลูกเป็นกอไปเลยก็ได้นะคะสำหรับเศรษฐีริมนาคนะ น้องให้ที่390 บาทมี2ต้นในกระถางคู่กันจ้า น้องขออนุญาตซูมต้นตัวอย่างตอนโตให้ดูก่อนนะคะสำหรับ ปักษาพนาวันนะคะพี่ๆปักษาพนาวัน ไม่แน่ใจว่าพี่ๆเคยเลี้ยงแล้วกัดสีสวยได้ขนาดนี้ไหมนะคะ นะ อ่ะนี่นะคะ น้องให้ดูตัวอย่างตอนโตสำหรับ ปักษาพนาวันก่อนนะมีแบ่งนะคะมีแบ่งนะคะพี่ๆมีแบ่งนะเดี๋ยวให้ดูต้นที่แบ่ง น้องอยู่ในกระถางสี่ เริ่มกัดสีแล้วด้วยนะคะนี่เลย กระถางสีที่ไม่เล็กนะคะต้นสูงรวมกระถางเกือบจะ30 เซนแล้วถ้าเทียบกันกับต้นที่น้องฟอร์มตั้งแม่เพิ่มนะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง6อันนี้กระถาง5กระถางหนึ่งแล้วก็กระถาง4กระถางหนึ่งแต่ก็คือต้นใกล้เคียงกันเลย นะคะดูสีมาแล้วนะคะแล้วดูใบใหม่ดูทีละต้นนะพี่ๆอันนี้เป็นต้นที่1ละกันนี่ดูใบใหม่มาเห็นปะสีเริ่มมาแล้วแล้วแค่ดูใบนี้ก็ได้เนี่ยสีออกแล้วนะ สีมาแล้วนะคะต้นนี้ก็เหมือนกันต้นที่2ก็เช่นเดียวกันสีก็มาแล้วเช่นเดียวกัน เนี่ย สวยมากปักษาพนาวันนะคะ เอาจริงๆยังมีจำนวนน้อยอยู่นะคะยังมีจำนวนน้อยอยู่นะคะพี่ๆวันนี้น้องให้ราคาเบาๆคือต้นแข็งแรงเลยนะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้เองนะคะพี่ๆ ปักษามันชื่อมาจากนกเพราะฉะนั้นนะใบเขาก็จะอ่อนช้อยแบบนี้อยู่แล้วแต่ถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมเลี้ยงได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนเดิมกติกาเดิมเลี้ยงนอกตู้ใบไม่ดกก็ต้องทำใจ แค่นั้นเองนะคะ คือใบมันอาจจะไม่ได้ดกแค่นั้นเองค่ะพี่ๆไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปมากกว่านี้เลยนะคะถามว่าเลี้ยงได้ไหมก็เลี้ยงได้เพราะว่าบอนสีปรับสภาพได้ทุกตัว กระทั่งบอนด่างยังไงก็อยู่นอกตู้ได้อะบอนด่างยังอยู่นอกตู้ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะเขาปรับสีได้อยู่แล้วนะคะเขาปรับตัวได้อยู่แล้วเขาปรับตัวได้อยู่แล้วไม่ได้ปรับสีเขาสามารถปรับตัวได้อยู่แล้วนะคะ แค่ข้อเสียคือ ใบไม่ดกเท่านั้นเองนะคะข้อเสียมีอย่างเดียวคือใบไม่ดกแล้วก็ต้องระวังแมลงระวังหนอนเท่านั้นนะคะอ่ะน้องแบ่ง2กระถางนี้นะคะปักษาพนาวันต้นที่1ปักษาพนาวันต้นที่2น้องให้ราคาเท่ากันนะคะแล้วแต่พี่ๆชอบนะนี่เลยอันนี้ก็คือใบใหม่มาแล้วนะมันจะเบียดกันนิดนึง พยายามหาที่กลางใบอยู่นะคะสำหรับใบนี้นะ น้องให้ที่350 บาท ปักษาพนาวันนะคะน้องให้350 บาทต้นที่1 350 บาทต้นที่2นะคะกัดสีกัดลายมาเรียบร้อยแล้วนะคะให้ดูตัวอย่างตอนโตนี่เลย จริงๆเขาจะต้องเป็นพื้นขาว กระดูกเขียวแล้วก็กัดแดงเนาะ น้องแมงสองกระถางกระถางละ350 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะคะ นี่เลยต้นโตแล้วนะเพราะว่าความสูงรวมกระถางเนี่ยจะ30 เซนละนะคะเลือกได้ค่ะหมายเลข1หรือหมายเลข2สำหรับปักษาพนาวันชอบต้นไหนระบุหมายเลขได้เลยนะคะ ไหนๆก็มากราบสัก2ต้นไปละมาขอต้นที่3พรสวงค่ะต้นนี้โหแดงเข้มเลยแม่แม่ก็แดงเกินแดงแสดงเข้มไปเลยนะคะมาดูลูกดีกว่าต้นที่แบ่งนี่เลยนะคะกระถาง5ทั้งคู่น้องให้กระถางละ เท่าไหร่ดีเธอ น้องแบ่งกระถาง5ทั้งคู่นะคะพรสวงนะพี่ๆให้ดูต้นแม่นี่อันนี้คือต้นแม่นะนี่จะได้ผ่าอีกรอบหนึ่งแล้วนี่รอดอกรอบนี้ไม่มานี่สงสัยจะได้ผ่าเลยอะไม่รอละ น่าจะได้ผ่าแล้วบังคับแล้วบังคับให้ออกดอกบังคับให้ออกดอกไม่มานี่ต้องผ่าไปเลยนะคะ บางต้นนี่แหละออกดอกตอนต้นจอมนี่แหละนะคะนี่สวยมากนะคะพรสวงค่ะกาบใบกลมนะคะพี่ๆบอนกาบใบกลม น้องแบ่งให้2กระถางขนาดใกล้เคียงกันนะคะ กระถาง 5.5 กับ 5 หรือนี่เนี่ยแหละนะประมาณนี้ความสูง น้องให้ดู อยู่ประมาณ30 เซนนะคะรวมกระถางคือต้นแม่มาแย่งพื้นที่เนาะ ต้นที่1นี่ต้นที่1ค่ะน้องให้ที่น้องให้ราคาเท่ากันไซส์นี้เลยนะพี่ๆล้นกระถาง5เลยนะเอาไปที่200 บาท เนี่ยล้นกระถางเลยนะคะอันนี้มันต้องไปลง8ได้แหละนะคะต้นที่1พรสวง200 บาทและต้นที่2พรสวงค่ะให้ราคาเท่ากันล้นเลยอันนี้ 5.5 หรือ 6 นี่แหละอ่ะกระถางที่2พรสวงนะคะเอาไปที่200 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ใช่ล้นเลยนะคะพรสวงใครยังไม่มีจัดได้เลยค่ะ มาที่ฟอร์มกอสวยๆจึ้งๆต้นนี้ค่ะหนุมานออกศึกค่ะพี่ๆ ออกศึกกระถางนี้เดี๋ยวก่อนมีกี่ต้น4ต้น 4ต้นในกระถาง กระถาง8นะคะ กระถาง8นิ้ว แล้วกัดสีสวยแล้ว เดี๋ยวให้น้องให้ดูโอ้ยมันอายุอายะมากเลยจริงๆเธอใบกำลังแบบว่าแทงแทงแทงมาแข่งกันแทงมาเลยนะคะ กระถาง8ใบมีตำหนินิดหน่อย ขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะ เป็นไม้นอกตู้ค่ะพี่ๆนะแต่สีสวยมากออกศึกไทยแท้ค่ะ มี4ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้เท่าไหร่ดีเธอ ตามความเหมาะสม มันกอใหญ่อะ อ่ะน้องให้ที่ รอบที่แล้วเหมือนจะ400กว่า อ่ะน้องให้ที่400ทั่วละกันกระถางนี้ยกกระถางไปเลยมี4ต้นในกระถางนะคะกระถาง8นะคะพี่ๆย้ำอีกรอบหนึ่งหนุมานออกศึกไทยแท้นะคะกระถาง8นิ้วความสูงเนี่ยเลย30เซนไปแล้วค่ะรวมกระถางเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณ40เซนได้นะคะแล้วกอสวยมากเนี่ยเป็นพุ่มสวยเลยให้ดูมุมสูงนะคะหนุมานออกศึกนะคะมี4ต้นในกระถางน้องให้ที่400บาทพอจ้ากระถาง8นิ้วนะคะบอนเก่าใบดกอีก1ตัวค่ะ ต้นนี้คือเท้าไกรราชนะคะอย่าจำสับสนกันนะพี่ๆกัดแดงแบบนี้คือเท้าไกรราชนะคะเท้าไกรราชนะคะ แดงเข้มเลยยิ่งแก่ยิ่งเข้มใบหนา
มันจะมีเม็ ดแดงกระจาย
ใบหนาแล้วก็ดูกระดูกเห็นปะกระดูกเป็นชั้นเป็นคมทรงผมไม่มีไฮไลท์ค่ะ นะคะนี่เลยกระดูกเป็นคมแบบเป็นสันเลยนะคะเห็นปะขึ้นลอนสวยเลยนะและยิ่งดูใต้ใบนะจะเห็นกระดูกชัดเนี่ยดู กระดูกสวยมากนะคะแล้วก็ใบหนามากด้วยเช่นเดียวกันแบ่งต้นหน่อ กระถาง5 250 บาทไม่พูดเยอะ พี่เก็บพูด <laughs> ไม่พูดเยอะอ่ะเท้าไก่ราดค่ะ ขนาดความสูงรวมกระถางเกิน30เซนแล้วนะคะเอาไปที่250บาทอ่ะ ให้ดูต้นใหญ่เป็นแรงบันดาลใจในการเลี้ยงนะคะจริงๆต้นที่แบ่งก็ไม่ได้เล็กมากนะคะพี่ๆเอาไปที่250บาทนะเท้าไก่ราดนะคะบอนเก่าใบดกนะอันนี้คือที่เห็นเนี่ย ที่พี่ๆเห็นต้นใหญ่ที่น้องให้ดูเนี่ยคือต้นเดียวนะคะเนี่ยใบดกอยู่เด้อแล้วก็ก้านแข็งใบหนาด้วยนะคะเลี้ยงนอกตู้แบบสวยๆเลยนะคะเอาไปที่250บาทจ้าเท้าไก่ราดจากกระถาง5นิ้วค่ะ เล็กไม่เอาใหญ่ๆไปเลยนะคะ <laughs> เล็กๆไม่เอาใหญ่ๆไปเลยนะคะเท้ารำไพค่ะพี่ๆ อ่ะ พี่ๆดูไม้บรรทัดน้องไม้บรรทัดน้องความสูง30เซนแล้วดูต้นนี้สูงเกือบขอบตู้แล้วนะคะสูงเท่าเกือบขอบตู้บอลแล้วเนี่ยดูมันเลย30เซนไปเยอะแล้วอะนะคะ ต้นนี้น้องให้ราคาเบาๆเลย เท้ารำไพไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ อยู่ในกระถาง5ก็จริง แต่ลงกระถาง5ฟอร์มนี้ต้องลงกระถาง6ได้แล้วนะคะ ฟอร์มนี้ลงกระถาง6ได้เลย น้องให้ที่250 บาท ต้นโตๆเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อต้นเล็กให้เลี้ยงให้เหนื่อยนะคะ เอาต้นใหญ่ไปลงกระถาง8เลยค่ะ ให้250 บาท ต้นใหญ่ๆ ต้นโตๆ ความสูงเกือบ2ไม้บรรทัดนะสูงเกือบ2ไม้บรรทัดนะคะ เอาไปลงกระถาง8ได้สบายๆ แล้วป้ายสวยด้วย เท้ารำไพน้องให้ที่250 บาทพอจ้า มาเลยนี่นะคะ เป็นไง ยาวไหมยาวไหม ต้องยาวสิ สุพรรณหงส์นะคะ เรือสุพรรณหงส์นะคะพี่ๆนี่สวยมาก นี่คือเต็มฟอร์มก็จะแดงให้แบบนี้เลยนะ แดงให้แบบนี้เลยสะโพกกว้างๆใบเรียวยาวแบบนี้นะคะ สุพรรณหงส์นะคะพี่ๆน้องมีแบ่ง2กระถางอยู่ในกระถาง5ทั้งคู่นะคะ อยู่ในกระถาง5ทั้งคู่ แต่น้องให้ราคาเท่ากันเพราะว่าฟอร์มใกล้เคียงกันนะคะพี่ๆให้ดูก่อน นี่เลยนะคะ อ่ะ ต้นนี้ดูทีละต้นเนี่ยอันนี้เขาใบดกนิดนึงแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วนะคะ เห็นไหมนี่คือหลอดใหม่นะคะ นี่นะคะหลอดใหม่ แล้วก็เริ่มกัดสีแล้วด้วยนะคะ ความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณ30เซนได้นะคะ น้องตีว่า30เซนเนาะกัดสีเริ่มกัดสีแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง5น้องให้ต้นละ250 บาท ให้พี่ๆเลือกเอาเนาะต้นเล็กก็ใบจะดกกว่านิดนึง ส่วนต้นโตก็แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่าดินที่เห็นอันนี้ไม่ต้องห่วงนะ น้องไม่ใส่ไปแบบนี้แน่นอนเดี๋ยวน้องเติมดินให้นะคะ เดี๋ยวน้องเติมดินให้นะคะพี่ๆที่อื่นอาจจะเอาดินออกเพื่อให้กระถางเบา แต่น้องเติมดินนะคะ ที่สวนเติมดินเท่านั้น ไม่มีเอาออกนะคะ เติมดินให้แน่นเลยนะคะพี่ๆนะ แบ่งให้กระถางละ250 บาทนะคะ สุพรรณหงส์กระถาง5ทั้งคู่นะคะ เลือกเอาตามชอบ พี่ๆชอบใบดก ชอบต้นโตแล้วแต่เลือกเลยนะคะ แต่ว่ากัดสีมาแล้วนะคะกัดสีมาแล้วทั้งสองกระถางสีมาแล้วทั้งสองกระถางเลย ให้ดูต้นเต็มฟอร์มอีกทีหนึ่งสำหรับสุพรรณหงส์นะคะ สะโพกจะกว้างใบจะปลายเรียวแหลมแบบนี้เลยนะคะ เรียวแหลมแบบนี้เลยนะนี่เห็นไหม สะโพกกว้างสวยเนี่ย สวยจริงนะคะ สุพรรณหงส์นะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย กระถาง5ทั้งคู่น้องให้ราคาเท่ากันค่ะ กระถางละ250 บาทพี่ๆเลือกได้เลยนะคะ1หรือ2นะ สุพรรณหงส์นะคะ ทยอยแบ่งต้นเล็กไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่เล็กหรอกกระถาง5ทั้งนั้นเลยสำหรับเรืองพระนารายณ์นะคะ เพราะว่าต้นแม่ตอนนี้เตรียมชำแหละรอบ2แล้วนะคะพี่ๆนี่กัดสีกัดลายมาสวยๆแบบนี้นะคะ เลี้ยงใช้เวลาในการเลี้ยงนิดนึงนะคะ กว่าน้องจะกัดสีแต่ว่าคุ้มค่าจริงๆ ยิ่งเอาไปทำฟองกอยิ่งสวย ที่เห็นแม่โทรมๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจน้องปล่อยให้ขาดน้ำนะคะ น้องปล่อยให้ขาดน้ำแล้วเดี๋ยววันที่ผ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการปล่อยให้บอนสีขาดน้ำก่อนผ่าจะเป็นยังไง นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวจะทำคลิปให้อย่าลืมติดตามนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาแล้วก็เจอแล้วนะคะ เขยสุพรรณ Channel อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะอ่ะต้นที่แบ่งค่ะกระถาง5นิ้วนะคะพี่ๆความสูงรวมกระถางเกิน30เซนและหรือตีว่า30เซนก็ได้อ่ะง่ายๆนะคะ นี่เลยกัดสีกัดลายเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ดูใบใหม่ก็ได้เห็นปะสีลายเริ่มมาแล้วแหละนะคะ กระดูกขึ้นลอนแล้วเหมือนกัน ต้นนี้น้องให้250บาท ต้นที่แบ่งนะคะเนี่ยฟอร์มสวยๆเลยค่ะพี่ๆกระถาง5นิ้ว250บาทสำหรับเรือมพระนารายณ์ให้ดูต้นที่กัดสีแล้วเป็นแรงบันดาลใจอีกทีหนึ่งนะคะ กัดมาเป็นไม้กัดสีเพราะฉะนั้นใช้เวลานิดนึงแต่ถ้ากัดสีออกมาแล้วยังไงก็สวย นี่อันนี้นี่โทรมละ โทรมแล้วนะคะสำหรับต้นแม่นะเตรียมจะได้ผ่าอีกรอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอาชุดใหญ่ไปก่อนเลยเอาต้นใหญ่ๆไปก่อนเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงนะคะเอาไปที่250บาทค่ะกระถาง5นิ้วจ้าเรือมพระนารายณ์จ้า มาไหนๆก็ไปบอนใบยาวแล้วนะคะต่อเนื่องกันเลยที่ต้นนี้ค่ะหงดรุณเอาจริงๆถ้าไม่ต้องให้ดูต้นแม่แล้วเนาะมีจะให้ดูนิดนึงจะดูต้นที่กัดสีหน่อย ขอต้นที่กัดสีมาให้ทุกต้นเลย
มันไม่โซมอะ
อ๋อโซไม่เป็นไรค่ะ อันนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วต้นนี้อยู่ในกระถาง6ค่ะพี่ๆเอาจริงๆคือน้องแบบมันจะเป็นทรงใบงุ้มไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวจะหาว่าโหทำไมใบมันดูโค้งๆจัง บอนเป็นทรงบอนใบงุ้มค่ะพี่อันนี้เห็นไหมงุ้มจริง แม่ก็งุ้มเหลือเกินนี่นะคะ จริงๆน้องจะกัดสีได้ขนาดนี้เลยนะบอนกัดสีอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะคะสำหรับหงส์เดรุณแต่ว่าต้นนี้ก็สีเริ่มมาแล้วนะคะเห็นปะสีมาแล้วเนาะน้องให้ที่250บาท250บาทกระถาง6นะคะหงส์ดารุณ250บาทกระถาง6นิ้วจ้าให้ดูสีเต็มฟอร์มอีกทีหนึ่งเห็นไหมสีกำลังมาจ้ะ ปิดท้ายคลิปที่ต้นนี้กัน หนูจะต้องเอาไม้ประจำสวนหนูออกให้ได้ <laughs> จะต้องเผยแพร่ไม้ประจำสวนออกให้ได้นะคะที่เห็นอยู่นี้คือสีบัณฑิตนะคะพี่ๆเป็นไง พื้นชมพูอมม่วงตัดกับกระดูกน้ำตาลลายน้ำตาลแบบนี้นะคะเม็ดน้ำตาลเรียกว่าลายเนี่ยเห็นไหม เวลาอยู่รวมๆกันนะมันสวยจริงๆนะคะพี่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้มีแบ่ง2กระถางด้วยกันเธอให้เราทีละกระถางก็ได้ค่ะอ่ะนี่เลย ต้นโตล้นกระถาง4 up size ลง6ได้แล้วนะคะน้องต้นที่น้องมาแบ่งคือต้นโตๆ up size ลงกระถาง6ได้แล้วนะคะนี่เลยเห็นไหม นะสีบัณฑิตนะคะพี่ๆสีบัณฑิตนะคะให้ดูตัวอย่างตอนโตคือต้นนี้ให้ดูต้นจริงไปเลยที่อยู่ในตู้นะคะ นี่เลย สีสวยมากนะคะมีแบ่ง2กระถางกระถาง4แต่ up size ลง6ได้แล้วนะคะเพราะว่าไม้เลยไซส์4แล้วเลยไซส์กระถาง4แล้วนะคะแบ่งให้2กระถางกระถางละ200บาทเท่านั้นต้นโตรับประกันค่ะไม่เชื่อน้องจะเชื่อใครนะคะ ต้นนี้ไม่ต้องเทียบกับไม้บรรทัดเลยนะคะนี่ให้ดู เวลาอยู่รวมๆกันสวยจริงเป็นไม้ทรงประกวดนะคะ ไม้ทรงประกวดเลยนะคะ แล้วก็ฟอร์มสวยๆแบบนี้ อันนี้คือให้ดูตัวอย่างต้นเต็มฟอร์มนะคะ จริงๆต้นลูกก็สีเริ่มมาแล้วแหละ สีมาหมดทุกต้นและกระดูกน้ำตาลสวยเลยนะคะ เม็ดน้ำตาลมาแล้วเนาะนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นไหนอย่าลืมนะคะ โทรได้เลยนะ 098-2650905 ค่ะ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้นะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทย ค่าส่งเหมาจ่าย 60 บาท ได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ปลายทางก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ก็ถ้าอยู่รับไม้ให้น้องได้ก็สั่งเก็บปลายทางได้เลยจ่ายเงินหน้าบ้านนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกในการอยู่รอรับไม้ก็แนะนำให้เป็นโอนเงินจะดีกว่านะคะ สามารถปอนอไปถึงปุ๊บวางไว้หน้าบ้านได้เลยนะคะ ถ้าแบบติดธุระจริงๆอะไรแบบนี้เนาะนะคะ ฝากกดติดตามช่องเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สุขภาพดีทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ